ผู้ถือป้าย ผู้ถือป้ายได้รับเกียรติจากคุณครูจุรีพรนพรัตน์ คุณครูมานิตชัยโชติโอ้ คือว่าหกสิบปีนะมันโมแมนแล้วยังยังหนุ่มยังสาวอยู่ มาแล้วครับขบวนของโรงเรียนดอนกลอยวิทยาคารผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์น้องเทียว อัฐพลดอนกลอยปหนึ่งน้องพีทอักษอักษราพรสุทธิสารปสอง ลัญชกรชมชื่นปหนึ่ง น้องเอิญ พัทรวดีสุภเริกเดชากรปสามน้อง กันตั้ม จิรศักดิ์ รันติยาปหนึ่งและทอขวัญเบญจพรคำนอก ผู้ถือพานพุ่ม น้องทะเลสอนศิลป์สิงห์พันธ์ปห้าน้องข้าวหอมบริสราพรกมลเลิศปห้า
สำหรับโรงเรียนดอนกลอยวิทยาคารนะคะเรามีนะคะผู้ฟ้อนรำทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะคะ
ช่วงนี้ก็อยู่ ชมชมจินตนาการเอาครับ <laughs> เครื่องเสียง
วันนี้นะคะโรงเรียนดอนกลอยวิทยาคารนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอ.สุเทพชุมภักดีนะคะ
ครับขอขอบคุณคณะคุณครูบุคลากรโรงเรียนนครวิทยาคารนำโดยท่านผอ.สุเทพชุมภักดีขบวนนางรำทั้งหมดห้าสิบสี่คน ผู้นำขบวนคือจุลจักรจันทองพอประธานนักเรียนในปีนี้
เออกดกดโหมดโหมดเครื่องบินครับโหมดเครื่องบิน
เอาไว้ในขบวนเปิดเท่าก็ผสมซาเถอะเนาะเครื่องเสียง
โหมดเครื่องบินครับโหมดเครื่องบิน